ธรรมสวัสดีญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย รายการของฝากจากวัดมงคลเทพมุนีในวันนี้อาตมาภาพ ก็ได้มายืน ข้างๆรูปหล่อของ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระรัตนเมธี อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพพระมหานคร อดีตเจ้าอาวาส และประธานบอร์ด กรรมการบริหารวัดมงคลเทพมุนี ซึ่งตั้งอยู่ใน เมือง เบนซาเล็ม รัฐเพ็นซิลวาเนีย รูปหล่อที่ญาติโยมทั้งหลาย เห็นท่านยืนประดิษฐานอยู่นี้ก็ เป็น ความปรารถนา ของหลวงพ่อ จะเรียกว่าหลวงพ่อนะญาติโยมทั้งหลายนะก็คือหลวงพ่อไพโรจน์ ท่านมีความปรารถนา อยากจะได้รูปหล่อ ซึ่งเป็นรูปเหมือนของท่าน มาประดิษฐานไว้ตรงบริเวณนี้ ซึ่ง ผู้ที่ได้รับ ทราบ และรับเจตนา ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณไพโรจน์ หรือท่านเจ้าคุณพระรัตนเมธีนั้น ก็คือคุณโยมวิวัฒน์หงพงศ์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นวาสุขของวัดมงคลเทพมุนีท่านหนึ่ง ได้ทำการปั้น รูป หล่อองค์นี้ ก็ใช้เวลานานพอสมควร แล้วก็ได้รวบรวม ศรัทธาญาติโยมสาธุชนศิษยานุศิษย์ ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระรัตนเมธีและก็ในนามของคณะศิษย์วัดมงคลเทพมุนีด้วย ได้ร่วมกันหล่อ เมื่อวันที่ 30 มีนาคมปีพุทธศักราช 2557 ในครานั้นคุณรัศมีจิตธรรม กงสุลใหญ่ แห่งนครนิวยอร์กได้เดินทางมาร่วมเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และประธานฝ่ายสงฆ์ ก็มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระราชมงคลวิเทศในยุคปัจจุบันนะท่านก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการหล่อ ท่านเจ้าคุณไพโรจน์ ท่านเกิด เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2481 ที่ บ้านเลขที่ 115 หมู่ 3 ตำบลวิหารแดง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งก็เป็นบุตรของคุณพ่อคุ้ม คุณแม่เจริญ พลายโถ หลังจากที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ได้ มีอายุ 14 ปี ก็ได้รับการบรรพชาเป็นสามเณร เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2495 ที่วัดหน่อพุทธางกูลตำบลพิหารแดง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีหลวงพ่อพระครูสุวรรณวรคุณ หรือเรียกว่าหลวงพ่อคำ จันทโชโตเจ้าอาวาสวัดหน่อพุทธางกูลเป็นพระอุปัชฌาย์ในครั้งนั้น ท่านก็อยู่ในสมณเพศของความเป็นสมณเณร และก็ย้ายมาทำการศึกษาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จวบจนกระทั่งวันที่ 21 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2501 ในขณะนั้นหลวงพ่อไพโรจน์ของเราก็มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ ก็ได้รับการ อุปสมบท เป็นพระภิกษุในทางพระพุทธศาสนา โดยมีพระเดชพระคุณ พระ mongkoltepmunee หรือว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำของเรา เป็นพระอุปัชฌาย์ ก็ถือว่าหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณไพโรจน์ของเรานี้ มีพระอุปัชฌาย์ที่เอก องค์หนึ่ง ในประเทศไทยก็คือพระเดชพระคุณพระ mongkoltepmunee หลวงพ่อวัดปากน้ำซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำนั้น ท่านเป็นพระ ที่เคร่งศีลเคร่งธรรมเคร่งวินัย และก็ปฏิบัติธรรมได้อย่างยอดเยี่ยมจนกระทั่ง ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายทั่วประเทศและก็ทั่วโลก นอกจากนั้นก็มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์ ธรรมคณี หรือว่าหลวงพ่ออำนาจ เป็น พระกรรมวาจาจารย์ และพระอนุสาวนาจารย์นั้น ก็เป็นที่ทราบกันดีก็คือหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ซึ่งในขณะนั้นหลวงพ่อสมเด็จของพวกเรานั้นก็ ดำรงตำแหน่งเป็น พระราชาคณะชั้นสามัญ ที่พระศรีวิสุทธิโมรี หลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณไพโรจน์ นับว่าเป็นพระที่ ใฝ่ในการศึกษา อย่างมากรูปหนึ่ง คือท่าน สอบได้นักธรรมชั้นเอกในสำนักเรียนของวัดปากน้ำภาษีเจริญเมื่อปีพุทธศักราช 2498 และก็ได้สอบเรียนธรรม7ประโยค สอบได้ ในสำนักเรียนวัดปากน้ำภาษีเจริญเมื่อปีพุทธศักราช 2513 ก็โดยความที่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณไพโรจน์นั้น ท่านเป็นพระที่ใฝ่ในการศึกษาดังที่อาตมาได้กล่าว ท่านได้ไปศึกษา ที่ประเทศอินเดีย อันเป็นดินแดนพุทธภูมิและก็ในยุคนั้นการศึกษา พระสงฆ์ก็จะมุ่ง ไปศึกษาในต่างประเทศ ถ้าหากว่าอยากจะเรียนหรือว่าอยากจะศึกษาในขั้นสูงขึ้น หลวงพ่อท่านเจ้าคุณไพโรจน์นั้นท่านสำเร็จ การศึกษารัฐศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยปูนาประเทศอินเดียเมื่อปีพุทธศักราช 2519 และในปีพุทธศักราช 2522 ก็ท่านได้สำเร็จสังคมศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยปูนาอินเดีย นะก็คือจบปริญญาโท จากประเทศอินเดีย หลังจากที่ หลวงพ่อท่าน ได้จบการศึกษาแล้วก็กลับมาอยู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้เป็นกรรมการตรวจสอบประโยคธรรมสนามหลวง เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมในสำนักเรียนวัดปากน้ำภาษีเจริญ และก็เป็นกรรมการตรวจสอบประโยคบาลีสนามหลวงด้วย นะจวบจนกระทั่ง ในคราหนึ่ง หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จของเรา นะในยุคที่หลวงพ่อท่านเป็น พระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมธีรราชมหามุนี ได้เดินทาง มายังประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็มี ญาติโยมสาธุชนพี่น้องชาวพุทธเรา อยากจะได้พระโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในคราวนั้นหลวงพ่อท่านได้ เดินทางมาที่ เมืองฟิลาเดลเฟีย ท่านกล่าวว่าในยุคนั้นช่วงนั้นวัดก็ ไม่มี พระสงฆ์ก็ไม่มีญาติโยมที่ ปรารถนาอยากจะทำบุญ ก็ต้องเดินทางไปถึงนิวยอร์ก นะก็อยากจะได้พระนะด้วยการ พูดคุยกันนะ ซึ่งในคราวนั้นก็มี หลายท่านด้วยกันนะอย่างเช่นคุณโยมมนัสโอวาทสารเป็นต้น นะ ก็ได้มีการขอพระจากหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ นะซึ่งในคราวนั้นก็เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมอยู่ หลวงพ่อกลับไปเมืองไทยแล้ว ก็ได้มีดำริ ที่จะส่งพระ นะที่จะส่งพระมา ปฏิบัติศาสนกิจ นะที่ ประเทศสหรัฐอเมริกา นะ ก็ได้มอบให้พระสองรูป หนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อ ไพโรจน์ของพวกเรา และอีกรูปหนึ่งก็คือหลวงพ่อพระครูสมณธรรมสมณทาน หลวงพ่อพระครูสมณธรรมสมาทานหลวงพ่อสวัสดิ์ นะท่านก็มาปฏิบัติศาสนกิจด้วยกันทั้งสองรูป นะซึ่งก็ได้ เดินทางมายังประเทศนะสหรัฐอเมริกา พอมาถึงแล้วก็ได้มาพัก นะมาพักที่วัดวชิระธรรมประทีป นะเนื่องจากว่าที่พักในฟิลาเดลเฟียนั้นยังไม่มี ก็อาศัยบารมีของหลวงพ่อ ประธานสมัชชา ในอดีตนะในอดีตก็คือหลวงพ่อ พระเทพกิติโสพล ซึ่งในครานั้นนะหลวงพ่อพระเทพกิติโสพลนั้นก็เป็นพระราชาคณะ นะชั้นสามัญที่พระวิสุทธิสมโพธินะ หรือเราเรียกท่าน ประจำว่าหลวงพ่อสมบูรณ์ หลังจากที่ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณไพโรจน์ได้มาปฏิบัติศาสนกิจนะที่ อเมริกาแล้ว ประมาณเกือบ2 ปีนะจึงได้มา ย้ายมาซื้อที่ซื้อบ้านณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งก็คือวัดมงkoltepmunee ในปัจจุบัน และก็การรวบรวมญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ให้เป็นกลุ่มก้อนเพื่อที่จะพัฒนาสร้างวัดวาอารามให้เป็นสถานที่ที่เป็นรมณียสถานนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากนะญาติโยมนะถือว่าเป็นเรื่องที่ยาก นะเพราะว่าการสร้างวัด ไม่เหมือนกับการสร้างบ้าน นะการสร้างวัดนั้นเป็นที่อยู่ของคนจำนวนมาก เพราะฉะนั้นหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณไพโรจน์ หรือว่าท่านเจ้าคุณพระรัตนเมธีของพวกเรานั้น ท่านจึง ได้ทำหน้าที่ ในการเป็นประธานสงฆ์นำพาญาติโยม ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม และก็รักษากฎระเบียบวินัยอย่างดี จนกระทั่งหลวงพ่อสมเด็จ พระมหาราชมังคลาจารย์ได้กล่าวไว้ในหนังสือว่า หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระรัตนเมธีนั้น ท่านเป็นพระที่มีระเบียบ มีวินัย มีความอดทน นะ ความอดทนของหลวงพ่อถ้าจะสรุปแล้ว มีอยู่ด้วยกัน5ทนด้วยกัน ห้าทนที่ท่านทนเพื่อ สอน แต่การอดทนนั้นไม่ได้หมายความว่า ทนอย่างทุกข์นะญาติโยม แต่ทนเพื่อความ แข็งแกร่ง ทนเพื่อความดีงาม หลวงพ่อท่านทนนั้นก็คือทนอยู่ ทำไม ถึงต้องทนอยู่ เพราะว่าในสภาพบ้านเมืองในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นไม่ว่าจะเป็นสภาพดินฟ้าอากาศก็ตาม อาหารการขบฉันก็ตามที่อยู่ที่อาศัยก็ตามก็ไม่ได้เหมือน นะไม่ได้เหมือนกับประเทศไทยของพวกเรา นะเพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงต้องทนอยู่กับสภาวะอากาศที่หนาวเหน็บ ในช่วงฤดูหนาว ทนอยู่ในสภาวะอากาศที่ร้อนในช่วงของฤดูร้อน นะแล้วก็ ทนในการที่จะ ต่อสู้นะกับสภาวะสังขารร่างกายทั้งหลาย นะอันนี้เรียกว่าหลวงพ่อนั้นท่านทนอยู่ นะ ประการที่สองก็คือทนทำการทำอะไรต่างๆก็ตามญาติโยมต้องใช้เวลา และต้องอดทนต่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นอย่างชัดเจน นะเหมือนญาติโยมทั้งหลายทำงานเนี่ยนะถ้าไม่มีความอดทนเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเรามีความอดทน การงานของเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ หลวงพ่อเจ้าคุณไพโรจน์ก็เช่นเดียวกัน ท่านก็ทนทำในสิ่งที่ดี และสิ่งที่ท่านทนทำนั้น ไม่ได้ทำเพื่อตัวของท่านเอง แต่ว่าทำเพื่อคนอื่น ทำเพื่อสังคม ทำเพื่อพระพุทธศาสนา ทำเพื่อครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือปณิธานของหลวงพ่อ วัดปากน้ำพระ Mongkoltepmunee นั้น ในคราวที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ท่านมีความปรารถนามีความดำริที่จะนำวิชาธรรมกาย ของหลวงพ่อไปอย่างนานาอารยประเทศ แต่ว่ายังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจนหลวงพ่อก็มามรณภาพซะก่อน ถ้าจะกล่าวว่าหลวงพ่อท่านเจ้าคุณไพโรจน์ เป็นผู้สนองงาน หรือรับเจตนาของหลวงพ่อพระ Mongkoltepmunee ก็คงจะไม่น่าเกลียดนักอาตมาคิดว่าอย่างนั้น นั้นท่านจึงเป็นพระที่ทนทำ ประการที่สามคือท่านต้องทนสร้าง นะไม่ว่าจะเป็นเสนาสนะต่างๆที่ญาติโยม หลายท่านหลายคนนะ ถ้าเดินทางมายังวัดมงคลเทพมุนีเนี่ยก็จะเห็น ความร่มรื่นความ เป็นระเบียบเรียบร้อย ความสะอาดสะอ้านและก็ความสวยงามของเสนาสนะต่างๆอันนี้ท่านก็ทนสร้าง ประการที่สี่ท่านก็ทนสอน การสอนในญาติโยม เหมือนญาติโยมสอนลูก โยมมีลูกแค่คนเดียวสองคนสามคนอ่ะ เราก็เหนื่อยกับการสอนแต่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณไพโรจน์มีลูกไม่รู้เท่าไหร่ เป็นร้อยๆเป็นหลายๆร้อยคนท่านจะต้องสอนต้องเป็นแบบอย่างเป็นตันติให้ลูกหลานทั้งหลายเหล่านั้นได้ดู และทนเผยแผ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นเมืองที่ไม่ใช่แดนเกิดหรือถิ่นเกิดของพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นดินแดนใหม่ของพระพุทธศาสนา ท่านจึงต้อง ทนในการที่จะเผยแผ่ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่อาตมา ได้นำมาพูดนำมากล่าวในวันนี้ ก็เนื่องด้วยว่า เป็นวันที่ใกล้ วัน คล้ายวันมรณภาพ ของหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระรัตนเมธี หรือว่าท่านเจ้าคุณไพโรจน์ของพวกเรา ซึ่งท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 28 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2545 เวลา 21:30 น.ที่โรงพยาบาลโฮลี่ รีดีเมอร์ ท่านก็จากพวกเราไปโดยอาการอันสงบ แล้วก็ทุกวัน ที่ 28 หรือว่าในปลายเดือนมีนาคม บางเดือนอาจจะไม่ตรง พวกเราเหล่าสานุศิษย์ทั้งหลายชาววัดมงคลเทพมุนี หรือว่าลูกศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญก็จะมารำลึกนึกถึงท่าน ด้วยการทำบุญ น้อมถวายเป็นเครื่องบูชา ในความภาคเพียรในความพยายามของหลวงพ่อ นะซึ่ง ท่านก็มาประดิษฐานยืนเป็นสง่าเป็นกำลังใจให้ญาติโยมทั้งหลายได้กราบได้ไหว้ญาติโยมที่มาวัดมงคลเทพมุนีครั้งแรกก็จะเห็นหลวงพ่อ ท่านยืนอยู่ตรงนี้เหมือนกับคอยต้อนรับ ปฏิสันถานญาติโยม ทักทายปราศัยญาติโยมที่เดินทางเข้ามายังวัดมงคลเทพมุนีและก็อวยชัยให้ศีลให้พรญาติโยมทั้งหลายก่อนที่จะเดินทางออกจากวัดมงคลเทพมุนี ซึ่งในปัจจุบันนี้ หลวงพ่อ จะเรียกได้มาประดิษฐานอยู่และก็มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระราชมงคลวิเทศสนองงานต่อของหลวงพ่อ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อของพวกเรานั้น ก็มีแต่ รูปกายที่จากพวกเราไป แต่คุณงามความดี สิ่งที่ดีงามที่หลวงพ่อได้ทำไว้นั้นก็คิดว่ายังอยู่ในใจของญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งเป็นธรรมดาของ มนุษย์เราในญาติโยมว่า สัพพังเพทะปริยันตังเอวังมัจจานะชีวิตัง ชีวิตของสัตว์เหมือนภาชนะดินซึ่งล้วนแต่มีอันสลายไป อันนี้เป็นธรรมชาติไม่ว่าเราไม่ว่าเขาก็ต้องเป็นอย่างนี้แต่สิ่งหนึ่งที่สลายย่อยสลายช้าและยังอยู่คงนานก็คือคุณงามความดี เหมือนกับ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณไพโรจน์ ท่านจากพวกเราไปเป็นเวลา10 ปี แต่ความดีท่านยังไม่ได้สลายไปจากใจของพวกเราทั้งหลาย นะเพราะฉะนั้นวันที่ 28 นี้ถ้าญาติโยมท่านใดมีเวลาก็ขอเรียนเชิญเจริญพร มาร่วมบุญร่วมงาน ถวาย บุญกุศลเป็นเครื่องสักการะบูชาแด่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระรัตนเมธีหลวงพ่อไพโรจน์ของพวกเรา เอาละสำหรับรายการ ของฝาก จากวัดมงคลเทพมุนีในวันนี้ ก็เห็นว่าสมควรก็ขอ บารมีของหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณไพโรจน์ บารมีของหลวงพ่อวัดปากน้ำตลอดสรรพสิ่งทั้งหลายที่พวกเราเคารพบูชาเทวดาทั้งหลายที่เป็นสัมมาทิฏฐิ จงอำนวยอวยชัยให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ที่ได้ยินได้ฟังรายการ ของฝากจากวัดมงคลเทพมุนีซึ่งในวาระโอกาสต่อไปแล้วอาจจะมี ของฝากมาต้อนญาติโยมในคราวหน้าซึ่งก็อาจจะเป็นธรรมะหรือสาระอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อต่อเติม โอกาสในการฟังธรรมแก่ญาติโยมทั้งหลายเป็นลำดับไปก็ขอกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายไว้แต่เพียงเท่านี้